อ๋อสวัสดีครับชาวบันทึกลับสามก๊ก Origins วันนี้เราจะไปลองโหมดใหม่กันครับ โหมด เอ่อ ที่เปิดขึ้นมาคู่กับโหมดศึกพระเหลืองเนาะ มีขึ้นมาอีกสามโหมดครับ แต่วันจะเปิดไม่เหมือนกันเนาะ จะมีการจู่โจมระยะไกลนะครับ แล้วก็การจู่โจมทหารราบ วันพรุ่งนี้เนาะ แล้วการจู่โจมพลอาชาก็เป็นวันของวันมะรืนนี้นะครับ อืม แต่โหมดพระเหลืองนี่จะเปิดอยู่ทุกวันเนาะ โหมดพระเหลืองที่เราเคยเล่นกันเนาะ อ่าเราเราไปลองโหมดการจู่โจมระยะไกลนะครับ การจู่โจมระยะไกลนะ อืม นี่คือรางวัลที่ได้นะ อืม จะเป็นลอง จะเป็นโซนยังไง ผมก็ไม่เคยเล่นนะ อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองดำมือ การทะลวงเขาหน่อย โอ้ แข็งใช้ได้ครับ <laughs> โอ้ กระบวนทัพ อ๋อ แต่เขาเข้ามาเป็นแนวตรงเนาะ กระบวนทัพธนูไฟมันแพ้ทางอยู่แล้วเนาะ มันเขาใช้กระบวนทัพม้าเข้ามา อืม โอ้ แต่เขายิงได้นะครับ เฮ้ย ยิงตัวหลัง <laughs> อืม เขาใช้กระบวนทัพม้าเข้ามานะครับ ก็ แพ้ไปตามระเบียบ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใช้กระบวนทัพพระเหลืองสู้นะ อืม เอ้า เขาให้ใช้กองธนูครับ อืม แล้วก็ อย่างน้อยต้องมีพลกาวทานสี่ตัวเนาะ โอ้โห เอ้าอย่างนี้ กระบวนทัพผ้าเหลืองจะลงยังไงเนี่ย หรือมีคุณซืออยู่หนึ่ง อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาวิ่งเป็นแนวตรงแนวทหารม้าใช่ไหม เราจะลองกลยุทธ์นี้ครับ อืม กลยุทธ์อ้อมเนาะ อืม เอาคุณสื่อออก โอเค เพราะเขาให้ต้องใช้ทุนธนูสี่ตัว เดี๋ยวผมเอาพลทหารม้าอ้อมหลังแล้วกัน อ่ากระบวนยุทธ กระบวน ยุทธโอปีกนะครับ จะเห็นได้ว่าเพราะว่าเขาไม่มีทหารด้านข้างสองตัวเนาะ อืม กระบวนทัพนี้น่า น่าจะได้ผลครับ เพราะว่าเขาต้องให้ ให้พลธนูลงสี่ตัว อืม ป่ะ เราไปลองกัน มันเป็นศึกของธนูอะเนาะ แหม เอาโจรผ้าเหลืองมาลงไม่ได้ <laughs> อ้าว อ้อมหลัง อบหลังไปตีมัน ตีได้ไหมวะ อ่า เสร็จแล้วสิ พวกแก พวกแกยิงกองค้ำฉัน ฉันก็ฐานม้า โอ้โห ฐานม้าสู้ไม่ได้ <laughs> เอ้ย ฐานม้า โดนหลอกไปฆ่า เละครับ เละ ทหารม้าโดนหลอกไปฆ่า <laughs> แล้วเราจะทำยังไงดี เออ ในเมื่อฐานม้าใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ อืม ก็คงต้อง คงต้องเพิ่ม damage เนาะ อืม ลองเพิ่ม damage สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ก็ได้แปดตัวเท่าเดิมไหม <laughs> ทหารม้าเข้าไปโดนเขาหลอกฆ่า ก็ใช้ธนูยิงฝ่าเข้าไปสิ โอ้ย หิวหน่อย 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 ปืด อื้อหือ ดอกนี้เสียว เอาครับ น่าจะได้ น่าจะได้ ยิงเข้าไปลูกเอ้ย ยิงเข้าไปลูกเอ้ย ยิงเข้าไป เอาเฮ้ย กองค้ำ กองค้ำอย่าเพิ่งตาย ขอยิงก่อน <laughs> เอาครับ ได้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย ได้อยู่เว้ย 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 ยิงเข้าไป เอาครับ แทงตายไปตัว โอเค สอง โอเค โอ้ แหมผ่านได้สักที อ๋อครับ นั่นก็เป็นการผ่านเนาะ ด่านนี้เขาให้ใช้ธนูไฟนะครับ หรือไม่ก็นะกุนซือนั่นเองนะ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ทำการผ่านกันเนาะ อืม แล้ว เอ่อ ตอนนี้มีปัญหาอีกข้อหนึ่ง มีน้องๆซิปมาหาพวกไม่เจอ เออ หาพวกเข้าเมืองหลวงไม่เจอ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปวิธีการหา หาพวกเข้าเมืองหลวงเนาะ อืม พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไร มันมองไม่เห็นครับ มันมองไม่เห็น แต่ถ้าเราเดินไปจุดนั้นน่ะ เราจะเจอพวก อืม โอเค ไปดูกัน อ๋อ เรามาหาตำแหน่งพวกกันนะครับ พวกลึกลับนะครับ ไม่มีพวกเข้าเมืองหลวงไม่ได้ <laughs> ฮาจริงๆนะ ตำแหน่งพวกมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่นี่ ตรงที่ผมเดินนี่ พี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ขึ้นฮะ นี่จุดนี้นะครับ จุดที่พี่ยืนอยู่เนี่ย อ่า ตำแหน่งพวกมันอยู่ตรงนี้เนาะ พวกเข้าเมืองหลวง อืม มันไม่ขึ้นนะครับ อืม เออ พี่ เออ ตอนพี่มาหาครั้งแรกมัน มันก็ไม่เจอเนาะ แต่พอเดินเข้าจุดเนี้ย เออ ก็เจอพวก เออ พอมีพวกแล้วเราก็ไปขุดเข้าเมืองหลวงกันได้ <laughs> น้องบ่นอุบ พวกมันหายพี่ พวกมันหายไปไหน ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ <laughs> เอาพอมีพวกเราก็ไปเข้าเมืองหลวงกัน <laughs> พวกเข้าเมืองหลวงหาย อย่างฮาครับ อืม อืม เข้าเมืองหลวง อืม ต้องใช้เพื่อขุด โอเค ขุดได้ โอเคนะครับ อืม แล้วก็ทำการล้อมเมืองหลวง อืม โอเค อืม นั่นก็เป็นวิธีการหาพวกเนาะ <laughs> อย่างหา หายไปได้ไง แล้วตอนนี้ก็มีนักเวทตัวใหม่เข้ามานะครับ เอ่อ ท่านฮัวโตนั่นเองเนาะ ปิดชีพหมู่คนตาย อืม ครับ ฮัวโตสามารถ ถอด debuff จากพันธมิตรทั้งหมดเนาะ และมอบความทนทานต่อเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์ควบคุมนะครับ แล้วก็ฟื้นการรักษาได้ อืม อันนี้เป็น demo skill เขาเนาะ โอ้ หวัดจะกินผม สามารถฟื้นคืนชีพได้เหรอ อืม น่าใช้ไหมอะเดี๋ยวเราลองไปดู skill เขานะครับ skill ของฮัวโตนะครับ อืม skill แรกเขาเป็นอาคมลมเนาะ สร้าง damage อาคมพันสองนะ แล้วก็แก่กองทหารศัตรูในระยะและลด เอ ซี ซี เนาะ ของเขาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิ อืม วายุอัคคีนะ การโจมตีเป้าหมายที่ติดเผาไหม้นะครับ ด้วยอาคมนี้จะแพร่การกระจายเผาไหม้ไปสู่ ที่ไปสู่ที่อยู่พื้นที่ในอาคมเนาะ ก็กระจายออกไป อืม skill สองเป็นจุดประกายนะครับ เพิ่ม เอ เอส พี ดี ของพันธมิตรในในระยะเนาะ ขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องเป็นจุดด้วย คือไม่ได้เพิ่มทั้ง map ขึ้นเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี เพิ่มความเร็วนะครับ ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ซินแสสวรรค์นะครับ เพิ่ม critical ของพันธมิตรในระยะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff ต้านทานการควบคุม ห้า วิ การควบคุมก็พวกติด stun อะไรพวกนี้ครับ อืม แล้วก็ skill สี่เขาเป็นมือแห่งการไถ่บาป โอ้ หวัดก็กินผมเนาะ ไม่ไหว ลม debuff ทั้งหมดจากหน่วยรบพันธมิตรทันทีนะ ลบ อ๋อ ลบ debuff ทั้งหมดจากหน่วยพันธมิตรทันที แล้วรักษา ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี ทุกวินาที อืม นาน สิบ วิ อืม วินาทีห้าเปอร์เซ็นต์นะ นานสิบวิ โอเค ก็ถือเป็นนักเวทสายฮิวตัวหนึ่งนะ อืม เอ่อ สกิลโบราณครับ เมื่อ เอช พี เหลือต่ำมากหน่วยพิเศษจะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ในการลบ debuff ทั้งหมดเนาะ แล้วฟื้นฟู เอช พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นการทำงานได้ หนึ่งครั้งในการต่อสู้หนึ่งครั้ง โอ้ อืม สรุปว่าตัวนี้เหมาะกับทีมอะไร อืม มันใช้ได้กับทีมที่ต่อต้านพลม้าได้ไหม เออ ทีมที่ต่อต้านพลม้าก็ มันมีแต่ buff heal เนาะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกเอาเองว่าจะใช้อะไรนะครับ อืม เป็นนักเวทที่น่าใช้ไหม มันมีฮิลเนาะ มีกา มีเพิ่ม เอ พี ดี แต่จะเพิ่มเป็นจุดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เพิ่มทั้งทีม ไม่ได้เพิ่มทั้ง map เนาะ อืม น่าใช้ไหม อันนี้ต้องลองเอง <laughs> ผมก็บอกไม่ได้นะว่ามันน่าใช้ไหม แต่ผมก็ยังหาทีมที่จะลงใช้กับมันไม่ กับมันไม่ได้อะ แต่มันอาจจะเก่งก็ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องลองดูนานๆเนาะ มันอาจ บางทีมันอาจจะมีทีมที่สามารถใช้กับมันได้ดีนะครับ อืม ซึ่งผมยังหาไม่เจอไง ผมก็เลยยังพูดไม่ได้ว่ามันใช้ดีไหม <laughs> โอ้ วันนี้ก็หวัดรับประทานนะครับ อืม โอเค ยังไงวันนี้ผม boysatogaming ขอตัวไปก่อนครับ รู้สึกหวัดจะเริ่มลงคอเสียงไม่ค่อยมีครับ อืม น้ำมูกก็เริ่มมา ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพมันด้วยนะครับว่า ตอนนี้ก็พยายามอย่าให้เป็นหวัดนะ เป็นหวัดก็พยายามอยู่ อยู่ อยู่ใน อยู่ <laughs> อยู่ในห้องครับ พยายามจะออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ระบาดนะ อืม อันตรายนะ โอเค สวัสดี ยังไงวันนี้ผม boysatogaming ขอตัวไปก่อนครับ ก็ขอให้สนุกกับบันทึกลับสามก๊ก Origins นะกันนะ สวัสดีครับ